สวัสดีครับระหว่างวัน วันที่ สอง พฤษภาคม สองพัน ยี่สิบสี่ นะครับ เออต้อง คลิปนี้พลาดไม่ได้ครับ ผลการจับฉลากประกบคู่การแข่งขันฟุตบอล รีโว่คัพ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ หมายถึงฤดูกาลนะครับ สองสาม สองสี่ รอบรองชนะเลิศนะครับ จะจะแข่งขันวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็จะแข่งในสนามเป็นกลางนะครับ แอดไม่แน่ใจนะครับฤดูกาลนี้หรือที่ผ่านมาเนี่ยมันต้องเย่าเยือนหรือเปล่านะครับ แต่เขาไม่ได้บอกว่านัดที่หนึ่งนัดที่สองอะไรประมาณนี้อ้าวแอดก็ลงไปตามนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ ก็คู่แรกนะครับ บี จี นะครับต้อนรับการมาเยือนของโอ้มีแต่ยักษ์ใหญ่เว้ยการท่าเรือนะครับ เอ่อตรงกับวันพุธที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่นะครับ ก็ค่อนข้างจะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแอดเช็คนิดนึงมันทำไมมันมันเนี่ยถ้าถ้าถ้าข่าวด่วนๆอย่างเงี้ย แอดต้องใช้เวลาพอสมควรเลยในการขัดเกลา แล้วมันก็จะพลาดอะไรประมาณนี้เนาะ ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองทั้งหมดคือยี่สิบสองนะครับแอดขอขออภัยนะครับแอดจะจะลบไอ้ วันวันที่เป็นวันที่ยี่สิบสองเป็นแอดใส่วันที่ยี่สิบสี่ไม่ใช่ ต้องเป็นวันที่ยี่สิบสองนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน อ่าอากาศร้อนๆเราต้องใจเย็นๆ บี จี นะครับ จะพบกับการท่าเรือนะครับนี่คือคู่แรกนะครับมันก็เตะ วันเดียวกันนั่นแหละ แต่สนามเป็นกลางนะครับสนามดากอนนะครับสนามดากอนโซล่าพาร์คนะครับเออนะครับ ได้ไปเที่ยวแล้วฮะน่าอยู่อยู่ใจกลางเมืองหรือว่าอยู่ที่ไหนอยู่กาญจนบุรีหรือเปล่าไม่แน่ใจ สนามดากอนโซล่าพาร์คเอาจริงๆแอดไม่เคยไป ก็ นี่คือเป็นการพบกันในสนามที่เป็นกลางนะครับคู่ที่สองครับโอ้โหยักษ์ใหญ่ของยักษ์ใหญ่ เพิ่งห้ำหั่นกันในฟุตบอลไทยลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ บุรีรัมย์ชนะไป สามหนึ่ง นะครับที่ ช้างอารีนาสเตเดียมนัดนี้นะครับมาเยือนสนามเป็นกลางก็คือสนาม บี จี Stadium นะหลังบ้านแอดพอดีเลยนะครับ บุรีรัมย์นะครับพบกับเมืองทองนะครับวันที่ยี่สิบสองนะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโอ้โหก็ แบบถูกคู่ถูกถูกคู่ถูกเวลานะครับถูกคู่ถูกเวลานั่นแหละฮะ เดี๋ยวได้ไปเที่ยวสนาม บี จี สักหน่อยหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเช็คก่อนว่าวันที่ยี่สิบสองเนี่ยจะตรงกับอะไร <laughs> เอ่อแล้วก็ติดตามรับชมรับเชียร์นะครับแอดไม่พลาดครับอยู่หลังสนามบ้านสนามอยู่หลังบ้านแอดพอดีเลยจริงๆในแอดน่าจะไปเชียร์ บี จี นะแต่แอดก็กลับเชียร์เมืองทองนะครับ เดาว่ามันหยดติ๋ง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 เลยครับไม่รู้ว่าจะมันยังไงแต่ส่วนเวลานะจะแจ้งให้ทราบเขาว่าอย่างนั้นนะฮะจะแจ้งให้ทราบก็หกโมงเย็นนั่นแหละหรือหนึ่งทุ่มอะไรก็ว่ากันไปนะมันร้อนนะครับ จะเตะตอนบ่ายสามบ่ายสี่โมงไม่ได้แน่นอนต้องมันร้อนเราต้องเตะสักหนึ่งทุ่มนะครับ สักหนึ่งทุ่มกำลังดีครับหกโมงครึ่งอ้าวสิบแปดนาฬิกาให้สิบแปดนาฬิกาก็แล้วกันนะครับ เออตามนี้ครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ฮาๆนะครับก็ทำคลิปด่วน ก็สวัสดีครับ